เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของเสวนาภาษาเกษตรกับผมเจ้าชายตำบักหุงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยนนท์อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกแล้วนะครับว่าวันนี้หน้ามือเป็นหลังมือ ทำไมต้องหน้ามือเป็นหลังมือ วันวาน ราคาขิงอีกแบบหนึ่งมาวันนี้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ราคาขิง ตกหายไปตรงไหนผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอยู่ที่ไหน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ใส่ใจหรือไม่วันนี้ผมจึงต่อสายถึง ท่านนายกอบต.เข็กน้อยท่านนราพงษ์ และก็ท่านรองนายก ท่าน เกศศิลาทั้งสองท่านนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านสวัสดีทั้งสองท่านนะครับท่านนายกกับท่านรองนะฮะ
สวัสดีครับ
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 ท่านนายกไม่ทราบว่าผมพูดชื่อถูกไหมฮะท่านเพิ่มเติมได้นะครับ
ถูกครับ
บอกชื่ออีกทีหนึ่งก็ได้ครับกับนามสกุลท่านนะฮะ
นายกนราพงษ์ทรงสวัสดิ์วงศ์ครับ
ครับ ทีนี้ท่านดำรงตำแหน่ง นายกอบต.เข็กน้อยขึ้นกับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ ทีนี้ สำหรับเรื่องราวที่ จัดงานขึ้นมาว่าเป็นขิงแห่งชาตินี่ครับ
ครับ
มีวัตถุประสงค์เป้าหมายอะไรอยู่ครับ
วัตถุประสงค์ก็คือ เนื่องจากว่าสินค้าเกษตรพืช หลักของเรานะครับเป็นขิงนะครับ
ครับ
ราคาตกต่ำเราก็เลยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ ให้ ผู้ซื้อรู้จักแหล่งขิงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็คือตำบลเข็กน้อยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่สองคือให้ ผู้ซื้อได้พบกับผู้ผลิตโดยตรง
ครับ
ในงานขิงแห่งชาติที่นี่นะครับ
อีกส่วนหนึ่ง
และ อีกส่วนหนึ่งนะก็คือเราต้องการให้ทำเป็นที่นี่เป็นตลาดกลางขิงแห่งประเทศไทยราคาขิงก็จะสามารถ มาซื้อได้ที่นี่แล้วก็ปริมาณ มีออเดอร์เราสามารถสั่งซื้อแล้วก็สามารถ ประสานกับ กลุ่มเกษตรกรที่เขาปลูกขิงได้โดยตรงที่นี่ครับขอบคุณครับ
ทีนี้ถ้าท่านตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาที่นี่ของขิงเนี่ยนะครับราคาจะสูงเกินไปไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับผู้บริโภคทั่วไปนะฮะ
ราคา
ราคาขิงนะครับ
ช่วงนี้นะครับ
ได้ยินไหมครับ
ช่วงนี้ราคาตกต่ำมากเลยนะครับซึ่ง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเกษตรกรสามารถขายได้ตั้งแต่ 25 ถึง 40 บาทนะครับ
ครับ
แต่ณปัจจุบันนั้น ซื้อเพียงแค่ 4 บาทถึง 5 บาทเท่านั้นนะครับซึ่ง
อืม
เป็นราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนการผลิตมากนะครับทำให้เกษตรกรเดือดร้อน
ครับ ครับ
และได้มีการ คุยกันของกลุ่มเกษตรกรว่า ปีนี้เขาได้รับความเดือดร้อน นั้นในส่วนของท้องถิ่นเราจะช่วยเหลือเขาได้อะไรบ้างนะครับผมก็เลยมี กิจกรรมงานขิงแห่งชาติขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือตามวัตถุประสงค์ที่เมื่อกี้ได้แจ้งไว้แล้วนะครับ
ครับ ทีนี้เมื่อวานที่ผมไป ที่เข็กน้อยได้คุยกับท่านรองนะฮะท่านรองตุ๊กนะครับไหนเห็นหน้าท่านรองตุ๊กไหม
ครับ ครับ
ท่านรองตุ๊กเห็นบอกว่า ราคาที่เกษตรกรอยู่ได้อยู่ที่20 บาทก็อยู่ได้เลยครับท่านรอง
ครับผมถ้าราคาไม่ต่ำกว่า 15 บาทถึง 20 บาทเนี่ยสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยคุ้มในการเป็นต้นทุนในการผลิตนะครับมีกำไรนิดหน่อยนะครับที่จะใช้เลี้ยงชีพและสามารถดำรงอาชีพเกษตรกรปลูกขิงได้ต่อไปในอีกปีหน้านะครับ
ครับ ทีนี้ทั้งท่านรองและท่านนายกเองเนี่ย ได้ ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐไหมครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ เกษตรตรงนี้บ้างไหมครับ
ครับในเบื้องต้นเราได้เสนอผ่านไปยังเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด และก็ พาณิชย์จังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เองนะครับ
ครับ
ก็ได้มีการพูดคุยในเบื้องต้นนะครับถึงปัญหา พืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะขิงของปีนี้เนี่ยมีราคาที่ตกต่ำมากทำให้ พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรที่ปลูกขิงจำนวนมากนะครับได้รับผลกระทบ นะครับโดยทั่วหน้านะครับ
ครับ แล้วทีนี้ตรงนี้เอง ท่านจึงมีความเห็นว่า เอาละท่านรองกับท่านนายกนี่แหละ ที่จะต้องเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องเพื่อสะท้อนไปถึงผู้นำประเทศหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองให้มาสนใจเกษตรกรหน่อยว่ามีหนี้ครัวเรือนอย่างไรมีหนี้สินอย่างไรมันแบกรับต้นทุนอย่างไรรวมถึงค่าน้ำมันที่มันสูงขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับก็จากสภาพเศรษฐกิจสังคมโดยรวมนะครับในปัจจุบัน
ครับ
นะครับเราจะเห็นว่าในเรื่องของค่าน้ำมันค่าปุ๋ยค่ายาต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นภาระที่จะต้องก่อให้เกิดกับภาคเกษตรกรทั้งสิ้นนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ไม่มีโอกาสนะครับที่จะต่อรองเรื่องของราคาสินค้า
ครับ
แม้แต่อย่างใดเลย
ครับ
นะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานของภาครัฐซึ่งมีกลไกนะครับมีอำนาจใน สามารถที่จะบังคับกลไกเรื่องของการซื้อหรือตลอดจนราคานะครับที่จะ ช่วยเกษตรกรให้ได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับก็อยากจะขอร้องให้ทางภาครัฐนะได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเกษตรกรในช่วงนี้เพราะ กระบวนการในการผลิตของโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรโดยเรื่องขิงเนี่ยต้นทุนในการผลิตในรอบนะครับในปีที่ผ่านมานะครับต้นทุนก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่นบาทต่อไร่
อืม
แต่ในขณะเดียวกันผลผลิตที่เราออกมาจำหน่ายสู่ตลาดณวันนี้ที่มีกลุ่มพ่อค้าคนกลางเขารับซื้ออยู่ที่4ไม่เกิน6 บาท 4-6 บาทนะครับเป็นราคาที่ต่ำมาก
ครับ
ทำให้เกษตรกรที่เป็นผู้ปลูกขิงจำนวนมาก ขาดทุนอย่างยับเยินย่อยยับเลยนะครับ
ครับ
ประกอบกับมีหนี้สินครัวเรือนนะครับโดยรวมแล้ว ต่อครอบครัวครัวเรือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5-6 แสนบาทนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ
โอ้โห ครับ เอ๊ะอย่างนี้เดี๋ยวผมถามท่านนายกบ้างทีนี้ท่านนายกครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะฮะ ท่านนายกครับถ้าอย่างนี้ช่วงเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ยครับท่านนายก
ครับ
ขิงที่อยู่บนท้องตลาดเนี่ย เวลาเราเดินไปซื้อเนี่ยซึ่งเราไม่ใช่พ่อค้าคนกลางนะฮะเราคือผู้บริโภคโดยตรงนะครับ
ครับครับ
เราซื้อบางพื้นที่ก็กิโลละ200 บาทนะบางพื้นที่กิโลละ230
ครับ
บาทตรงนี้ไม่มีอานิสงส์ถึงเราเลยนะฮะท่านนายกครับ
ไม่มีแล้วครับเพราะของเรานี้ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางหลาย
อืม
คล้ายๆว่าหลายชั้นกว่าจะถึงผู้บริโภคทำให้ราคาที่ผู้ผลิต
ครับ
ผลิตได้เนี่ยมันต่ำมากแต่ว่าราคาปลายทางที่ ผู้ซื้อในปลายทาง ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับซึ่ง ในความเหลื่อมล้ำตรงนี้เนี่ยไม่มีส่งผลกระทบมากับ ผู้ประกอบการเลยหมายถึงว่าผู้ผลิตเนี่ยไม่มีผลประโยชน์ตรงนั้นเลยนะครับ
ครับ คือเป็นของพ่อค้าคนกลางไปทั้งหมดนะฮะ
ใช่ครับครับ
อย่างนี้เองเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมเห็นว่าท่านได้ปรึกษากับ หน่วยงานทาง ราชการไม่ว่าจะเป็นอำเภอจังหวัดผู้ว่า
ครับ
ต่างๆตรงนี้ณวันนี้เองเนี่ยนะครับได้มียื่นมืออะไรเข้ามามีส่งสัญญาณอะไรมาหากลุ่มเกษตรกรที่ปลูกขิงหรือยังครับ
ครับในเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของพาณิชย์จังหวัดเกษตรจังหวัดรวมทั้งของผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการหารือกันในเบื้องต้นร่วมกับกลุ่มเกษตรกรแล้วก็ ท้องถิ่นอย่างนายกกับรองนายกเราก็ได้ไปหารือร่วมกับเกษตรกรด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งผลสรุปออกมาในเบื้องต้นก็จะช่วยเหลือเกษตรกรโดยการ ช่วยซื้อ
ครับ
ให้หน่วยงานรัฐในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทุกหน่วยงานช่วยซื้อของกลุ่มเกษตรกรอย่างน้อยหน่วยงานละ50 กิโลกรัมนะครับก็บรรเทาทุกข์ได้ในเบื้องต้นนะครับแต่
ครับ
ยังเป็นจำนวนน้อยมากเมื่อเทียบกับผลผลิตที่ผลิตมาได้ในปีนี้นะครับ
ครับ สะท้อนกลับไปถึงเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ขิงกับปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ปริมาณคนปลูกขิงหรือจำนวนขิงที่ผลิตได้เนี่ยมันมากกว่าปีที่แล้ว มันจึงทำให้ราคาตกหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับเพิ่มขึ้น ก็ไม่ใช่ว่ามากขึ้นแต่ราคาตกแต่ว่า อาจจะเป็นที่หนึ่งการต้องดูว่าการส่งออกมีปัญหาไหมนะครับถ้าไม่มีปัญหาเนี่ย
ครับ
จำนวนขิงเพียงเท่านี้นั้นไม่มีส่งผลเลยนะครับ
ครับ
กระบวนการที่ทำให้ราคา ตกต่ำอาจจะอยู่ที่ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ส่งออกอาจจะมีปัญหาปลายทางเราไม่ได้ทราบเหมือนกัน
ครับ ท่านรองครับทีนี้ผมขอคุยกับท่านรองนะท่านนายกครับ <laughs> ต้องปิดสลับกล้องไปหน่อยนะท่านผู้ชมครับเราต้องสลับไปสลับมา
ครับผม ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ <laughs> นี่ท่านรองตุ๊กนะฮะ ทีนี้ท่านรองตุ๊กเองเคยได้ยินว่าหมูแพงแล้วก็ได้ข่าวไหมครับว่ามันมีหมูเขาเรียกว่าหมูตกค้างหรือหมูอาจจะมีการกักตุนหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ
ครับผม
ขบวนการพ่อค้าคนกลางของขิงเนี่ยจะมีแบบนั้นไหมครับท่านรองครับ
ก็ผมคิดว่าในกระบวนการของการทำธุรกิจ ในประเทศที่มีอิสระและมีเสรีในเรื่องของ การดูแลในเรื่องของการค้าขายหรือตลอดจนการตลาด
ครับ
ผมเชื่อว่ามีครับ
ครับ
ขิงเองก็มีเหมือนกันถ้าไม่มีนะครับเมื่อวานนี้ผมให้
มี
เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเช็คดูราคาปลายทางที่ปากีสถานนะครับซึ่งเป็นประเทศหนึ่งที่รับซื้อนะครับขิงส่งออกจากประเทศไทยเข้าไปในประเทศเนี่ยปีหนึ่งนะครับเฉพาะของปี64เนี่ย
ครับ ครับ
มียอดการซื้อขายนะครับการส่งออกที่ประมาณ739ล้านบาทต่อปีนะครับ
โอ้ โอ้โห
อันนี้แค่ส่วนเดียวนะครับส่วนหนึ่ง ที่ญี่ปุ่นนะครับที่มีการซื้อนะครับ เฉพาะของปี64 434ล้านบาทต่อปี
อุ้ยนี่แสดงว่าขิงเนี่ย
นะครับ
ท่านรอง
ครับ
นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้การขาดดุลทางการค้าระหว่างประเทศนี่นะฮะ
ถูกต้องครับ
ให้การขาดดุลเนี่ย
นี่เช็คจาก
มันเกิดสมดุล ฮะ
อันนี้เป็นการเช็คข้อมูลจากกรมศุลกากรเลยนะครับเรื่องของการส่งออกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของขิงอย่างเดียวนะครับแค่2ประเทศและผมยังเชื่อว่าขิงที่ส่งออกหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปก็ดีนะครับ
ครับ ครับ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ดีนะครับยังเหลืออีกหลายประเทศที่ไม่สามารถที่จะเช็คข้อมูลได้
ครับ
ในเวลาอันสั้นนี้นะครับผมเชื่อว่ายังมีมูลค่าในการส่งออกอีกมากมายนะครับ
ฮะ ครับ อย่างสวิตเซอร์แลนด์เองผมมีเพื่อนอยู่ก็มิสเตอร์สเตฟนะฮะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ฮอลลีวูดอยู่แล้วก็ เลเน่ก็เป็นผู้ช่วย assistant ของ ภาพยนตร์เรื่องของฮอลลีวูดอยู่สวิตเซอร์แลนด์เองเขาก็บอกเขาบริโภคขิงไปจากเมืองไทยก็แสดงว่า
ครับ
ขิงที่เมืองไทยนี่เป็นขิงที่มีคุณภาพส่งออกทั่วโลกพอสมควรนะครับเนี่ย
ครับถูกต้องครับ
ตรงนี้เองทำไมหน่วยงานภาครัฐบาลไม่ใส่ใจหรือว่าลงลากลึกถึงผู้ผลิตบ้างเนาะ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกษตรกร ตั้งความหวังและรอความหวังมากว่าเราจะมีหน่วยงานของภาครัฐจะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยตามที่ผมได้เสนอให้กับทางเกษตรที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดก็คือเกษตรอำเภอว่า เป็นไปได้หรือไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศนี้ในบ้านนี้เมืองนี้
ครับ
จะมีส่วนเข้ามากำกับดูแลในเรื่องของ ความไม่เป็นธรรมในเรื่องของการจำหน่ายเรื่องของพืชผลทางการเกษตร
ครับ ครับ
เพื่อที่จะทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยอยู่ได้เหมือนต่างประเทศ เราจะสังเกตเห็นนะครับคนที่ทำการเกษตรในต่างประเทศ
ครับ
นะครับเขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าคนไทยในปัจจุบันและในอดีตที่ผ่านมา
ครับ ครับ ครับ
นะครับในอดีตที่ผ่านมาเราเคยกล่าวขานว่าเกษตรกรเป็นกระดูกสันหลังของชาติ
ทีนี้ ครับ
นะครับแต่วันนี้เกษตรกรเป็นทาสของชาติครับขออนุญาตกล่าวคำที่ไม่ค่อยสุภาพนะครับ
ครับครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นอย่างท่านรองพูดนะฮะอย่างท่านรองตุ๊กพูดมานี่น่าจะถูกนะครับตอนนี้นะฮะสมัยก่อนเองเนี่ยเกษตรกรคือสันหลังของชาติ
ครับ
แต่วันนี้เกษตรกรคือขี้ข้าของชาตินะฮะตอนนี้ <laughs> ทีนี้เองเนี่ยถ้าเราพูดถึงอย่างนี้นะครับ หนึ่งละ ขิงเองที่ผ่านมาเนี่ยมีนายกสมาคม ของกลุ่มปลูกขิงด้วยตรงบ้างไหมครับท่านรอง
ในเรื่องของในตัวของนายกสมาคมกลุ่มปลูกขิงเนี่ย เมื่อก่อนเราเคยจัดตั้ง
สัญญาณนะฮะรอสัญญาณนิดหนึ่งสัญญาณ ของทางท่านอาจจะหายไปหรือของทางเราหลุดไปนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ภาพยังฟีดค้างอยู่นะฮะจากท่านรองตุ๊กนะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราดึงสัญญาณกลับมาอีกทีหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงว่า ทุกวงการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวงการปลาป่นก็ดีก็มีนายกสมาคม นะครับ วงการมันสำปะหลังก็มีนายกสมาคมองค์การค้าข้าวก็มีนายกสมาคมทุกอย่างวันนี้ขิงเองเนี่ยรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนเกิดเป็นสมาคมบ้างหรือยังครับท่านรองฮะ ภาพยังค้างอยู่นะฮะภาพยังค้างอยู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวรอคำตอบแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอคำตอบพร้อมๆกันนะ ผมนี่ก็มีคำถามคาใจอยู่เลยอาจจะตรงใจของท่านผู้ชมทางบ้านด้วย หลายๆคนก็อยากจะถามว่าเอ๊ะในเมื่อมี กลุ่มที่ปลูกขิง กว้างขวางแล้วก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะฮะที่สามารถสร้างเป็นพืชเศรษฐกิจ ส่งออกไปขายยังต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยและก็นำเป็นเม็ดเงินกลับเข้ามา บริหารประเทศ และก็ส่งผลให้ เกษตรกร นะฮะคนที่ปลูกขิงเนี่ย น่าจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้ นะครับตรงนี้เองเราก็ไม่รู้ว่าณวันนี้เนี่ย ระหว่างภาครัฐเอง ผู้ส่งออกเอง และก็สมาคมหรือว่ากลุ่มที่ปลูกขิงเองเนี่ย ได้มีการพูดคุยกันบ้างหรือเปล่านะฮะหรือได้หันหน้าเข้าหากันไหมได้ถกถึงปัญหานี้บ้างไหมนะครับก็คืออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาคิดวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันแล้วก็ฟังจากปากผู้ที่อยู่กับวงการขิงจริงๆนะฮะช่วงนี้ท่านผู้ชมครับเราจะให้พักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเราจะมาถก มาพูดมาคุย กับกลุ่ม ผู้ที่ปลูกขิงตรงนี้เขาสะท้อนอะไรให้เราฟังบ้างพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ